มื้อนี้มาตามแม่ตุ๋ย เพิ่นเข้าสามตัวโต๊ด253เข้าสองคลิปฝันน้อยๆเน้นๆจะเป็นแบบใดความฝันแม่ตุ๋ยลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าหนวดก้อนนะเลขแม่ตุ้ยให้เขาคักเขาเนี่ยสามตัวโตดพี่น้องนะครับ เกี่ยวกับดาพรเนาะนะครับ นี่ออกข้อสอเกิดสองห้าสามสองห้าสามหกนะครับ เลขออกยังก็คือสามหาสองเนาะ
ครับครับ
พอดีเอาสามตัวโตดเนาะสองคลิปด้วยพี่น้องนะครับไม่ได้สังเกตกันนะครับ นี่พ่อสองลูกไส้เป็นกับสองห้าสามแปดนะครับเบิ่งนะครับอืมเห็นเนาะสองคลิปเลยเนาะคือสามตัวโตดบนเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
โอ้เขาก็สังเกตเอา ตัดแตะท้ายลิ้นว่าตัดตัวหน้าเนาะอืม ถึงสองคลิปด้วยนะสำหรับแม่ตุยเนาะแม่ตุยเราเป็นคนฝันหน่อยๆโดนๆจังฝัน
ครับอาหมอรวยเว้าเด้อเพราะว่าอั่นโอ้ยสัมภาษณ์เมียมันนี่จั่งใดสัมภาษณ์ครั้งสองมันก็ยังบ่จักสิเว้าความจั่งใดเว้ย
อืมเขาเรียกว่าเอาคือกินนั่นเขาหมอเดียวกันอยู่คือกันว่าฝันดูคือกัน
อากินข้าวพาเดียวกัน
เออ
แล้วฝันอยู่แต่ผู้เดียวเว้ยเป็นจั่งใด
อืม
โอ้ยฝันดอก
ฝันหน่อยๆได้แต่ว่าเป็นตุ้ยหังหังเป็นคนขี้หลายเชียวจริงๆเราเราก็ฝันอยู่แต่เราเป็นคนขี้หลายให้เราว่าออกห้าน้อยแล้วเราก็ไม่อยากบอก
เออ แม่นๆ
ให้ว่าออกล่าแล้วเราก็ไม่อยากบอกจริงๆเอาลงได้เลยพอของฟันหน่อยแล้ว มันออกไทยเก่า
อืม
เห็นว่าว่าหันในฟันน่ะพอนก็ไปเขายังจะว่าเขาหาน้อยแล้วเขายังจะบ่อยากลง
มันไปออกกันอิหยังก่อมันไปออกลาวติรึอิหยังนี่ล่ะ
นั่นล่ะมาเลยเดี๋ยวคุ้มอยู่ลงรถแม่ตุ้ย
มันออกลาวสตาร์ว่าน่ะ
เออเจ้าเลยบ่อยากลงข่อยเลยคุ้มเจ้าลงเลยเนี่ย
ว่ามันออกแล้วคิดว่ามันออกลาวสตาร์แล้ว
อืม เลยคุ้มเล่าไว้ลงรถเพราะว่าเฮาเลขเจ้ามันฝันหน่อย มันบ่เกี่ยวดอกว่าสิเป็นลาวสตาร์อัน หรือฮานอยหรือหยังพวกนี้เพราะว่าเฮาคนฝันหน่อยเนี่ยมันเป็นส่วนใหญ่เป็นเลขไทยอยู่แล้วบ่ค่อยเป็น อันนี้มันเป็นผลภายในหรอกเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
เพราะว่าเฮาเฮาฝันหน่อยอะนะอืมคือจังนาพรนี่แหละมือถือฟันให้เล่าหน่อยก่อนนาพรเนี่ยเราฟังไว้นะ
ฝันว่าไปบ้านเพิ่น ไปเห็นคนหลายหลายจักเขาเจ้ามาหยังก็เลยได้ย่างออกมาหาอาบน้ำอาบหยังคือเก่านั่นฝันเกี่ยวกับอยู่บ้านนั่นแล้วก็เห็น อั่น ไอ้พรย่างอยู่แล้วนั่นล่ะในความฝันก็ได้เห็นย่างออกย่างเข้าล่ะ
อืมมันก็อายุเพิ่น36ว่ะ
สามสิบหกบ่
อายุ
36
แม่นอายุอายุสามสิบสอง
สาม
พ.ศ. เกิดจ้ะ
เออเอาใส่เนาะเออ32ปีเนาะ
สิบหก สาม
พศเกิดเพิ่น25 36นะครับก็สามตัวโตดเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
อืมวันนี้ก็ลูกไส้อีกฝันเกี่ยวลูกไส้อีกบัดนี้
ฝันเกี่ยวลูกชายเห็นโลงศพตั้งอยู่
อืมเป็นฝัน
ก็เลยว่ามันตันทางเลยย่างไปเลยเอาขาไป อั่น ย่างไปชนนั่นนะ
เพิ่นสิเพิ่นสิคือออกจักหน่อย
อันโล กะโลงเลยตกลงข้างล่างเพิ่นว่า
บ่ได้
อืมอันนี้เป็นฟันลูกไส้เนาะ
แม่น
ครับ
ก็เลยกะโลงเลยขวมลงทางใต้แม่น
รอก็อยู่ลูกไส้อีกคือกันตามตัวตัวเด็กสองห้าสามแปด
ตกลง พ.ศ. เกิดเพิ่นสองห้า
พ. ศ. เกิด
เออเนาะคือว่าแม่ก็ลูกฟันแม่นคือกันนี่เนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
อืมแล้วตัวพอดีก็ฟันว่านี่เด้เออนี่เด้อันหนึ่งนี่นี่นี่โอ้แม่นแม่สาวตัวนั้นมันแม่ตุ้ยอืมคือแม่ตุ้ยก็ฟันว่าได้เอาน้ำมันมาต้องต้องวัน
แม่นฝันฝันที่แรกน่ะฝันต่องวดฝันว่าได้เล่นน้ำหนองบักใหญ่นั่นล่ะ
อืม
ฝันที่แรกๆเลย
อายุแม่ตุ้ยก็สองห้าศูนย์เก้า
แม่นอยู่สองห้าศูนย์
ออกสองศูนย์เนาะสองห้าพร้อมกันเลยไป
สอง
ออกทั้งบนทั้งล่าง
สองห้าศูนย์เก้า
อา
โอ้
2509
ออกทั้งบนทั้งล่างตัวพอลี่สองห้าก็ได้ไหม
ครับ
ศูนย์สองยังได้อีกอยู่เนาะก็ถือว่าเพิ่นฝันแม่นฝันหน่อยๆแต่ว่าวันนี้มันคือว่าแล้วมันไปเกี่ยวกับอายุเกี่ยวกับพ่อสอเกิดพ่อสอเกิดเนี่ยมันมีสองห้าศูนย์เก้าไว้แล้วมั้งล่ะ
แม่นครับ
แต่ลูกชายเนี่ยก็สองห้าสามแปดถึงคนก็สิเป็นแต่ตัวท้ายเนาะ
แม่น
ตัวหน้าคนบ่ค่อยเล่นกัน
คันเล่นตัวหน้าสิเป็นตาถูกอยู่เนาะเออคนไปแต่ทางท้ายแหม
ๆคนบ่คนบ่ค่อยเล่นตัวหน้าคือว่า
เอามื้อนี้มาถามว่าแม่ตุ้ยฝันไหมไป
ยังบ่ฝันเลย
เออ
บ่ทันฝันหยังซื่อๆอยู่
บ่บ่ฝันเลยแต่แม่ตุ้ย
บ่บ่ฝัน
อืม
บ่กินข้าวคนละเที่ยกับเราเด้อบัด
คนฝันยากเพิ่นบ่ค่อยฝันดอก
อืมเอาเนาะ
ทันฝันหยังจักเที่ยอยู่
วันนี้คุยกันไหมเด้อแม่ตุ้ยเฮาคือแม่ตุ้ยฝันยังบอกเลยว่าเดี๋ยวจะไปเกี่ยวว่าออกนั่นออกนี่เพอเฮาเป็นคนฝันหน่อย
เออแม่น
สุดท้ายมันก็ออกไทยบ่คือเก่าแหม
แม่นๆ
อย่าไปคิดว่าเออมันออกข้าน้อยแล้วออกตาตาแล้วออกเนี่ยนะนี่นะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็บ่ได้ซื้อในพวกนี้ดอก ผู้บ่ไหนเฮาก็ไก่ส่วนเลขส่วนใหญ่เป็นเลขไทยนั่นล่ะแต่ว่าเฮาซื้ออันนี้เฮาเลยขึ้นไปซั่นนะ
ครับ ๆ
ซึ่งแม่ตุ้ยเราฝันน้อยเราบอกแฟนคือพอเฮาหมอรวยกับพอลี่เนี่ยบ่อยากเว้ากันละ
ฝันยาม
ฝันซุมื้อ
ฮ้วยฝันดีโพดเว้าเรื่องฝันนี่
เออ
เผลอๆหมอรวยนี่ยังแพ้พู้นเดะ
แม่นนะครับ
ฝันซุมื้อติ
แต่ว่าคันเราออกมาลงจั่งซั้นหลายเพิ่นสิว่าเอ้ย
โอ๊ย
หลายตัว
มัน
FC ก็ซื้อนำบ่หลาย
แม่นอีหลีรึอีเหรียญนี่มันฝันอีหลีนี่ล่ะครับ แต่ว่ามันแฮ่งอั่นฝันดู๋
งั้นดู
เลยบ่อยากเอามาลง เอาสิเอามาลงแต่มื้อสำคัญว่า
เลย
หนึ่งวันพระกับวันใกล้เลขออกกับติดต่อกันหลังจากเลขออกแล้วจั่งซี้น่ะแหม
อืม อันมาเลยฝันจำเป็นแม่นก็ต้องจากลง
ครับ
ไอ้ฝันเรียนร้อยนี่บ่ค่อยอยากลงเนี่ยก็เริ่มมาลงให้คือกันไอ้ฝันได้จำเป็นแม่นจำเรื่องเล่าวชัดเจนเนี่ยเออแม่นอันนี้จะลงให้คือกันนะครับ
อืม
ส่วนในตัวนี้เราฝันน้อยๆอืมบ่ฝันอย่างไรคือหมดดอกต้องเขาดีของเพิ่นนี่ดีนะครับแม่ตุ้ยเนาะพอลี่เนาะ
แต่ว่าบอกเพิ่นเฮ็ดอยู่เดะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งอั่น จั่งสิฝันแล้วจำได้เพิ่นก็บ่ค่อยเฮ็ด
อืม
คันเพิ่นเฮ็ดตามโอ๊ยคือสิแม่นฝันดีคือพ่อใหญ่ลีดอกคือ
ครับเอานะครับก็ตามให้เก่าแล้วสำหรับทางแม่ตุ้ยเนาะอืมก็แก้ตัวกันใหม่นะครับ ผู้ใดโชคมันเนาะอยากสนับสนุนพอลี่เนาะที่ว่าให้โชคฝันแรกเพิ่นเนาะ
ครับ ๆ
อืมนะครับหรือผู้ใด มีโชคแล้วแม่ตุ๋ยก็ติดต่อมาได้กันเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เอามาเลยก็ขอเป็นทวารบุญให้กับพอลี่นี่แหละนะครับ มาเป็นคนสัมภาษณ์ได้ไหมให้แม่ตุ๋ยนะ
ยังรออยู่นี่กะว่าจั่งใดก็สิได้สัมภาษณ์คุณตุ๋ยอีกอยู่ดอกคือ
พักนี้บ่ได้อั่น บ่ค่อยได้อธิษฐาน คันอธิษฐานลองเบิ่งมันอาจจะฝันอยู่
เฮาเฮามีของดีเราต้องใส่ไหมมีมีดบ่ใส่มันก็เป็นมีดขี้เหนียงเลยนะครับ
คันอธิษฐานจะก็น่าจะฝันอยู่แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้อธิษฐานเพราะว่า
ส่วนมากเขาสิอธิษฐานแล้วก็สิฝันดีอยู่
ขอเหล้าไม่ได้ขอเหล้าเนาะกันนะ
เออ
ทางแกขอเหล้าเนาะแต่ยังแต่ยังเมียขอพอที่ฝัน
อืม จั่งเพราะว่า
เห็นบ่
พักหลังมามีแต่ไปลาวเนาะไป
เออก็เฮาขอเด้นะครับ
เราขอเดะ เราขอไป
ฝันเห็นรถสองเที่ยก็ไปเลขรถ
คือแม่ตุ้ยนี่เราเคยฝันเห็นแม่แม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเคยเกี่ยวโยงนะแต่คล้ายว่าเราดูแลอยู่ตลอดเนาะตามที่แม่ตุ้ยเว้าให้ฟังเนี่ยเนี่ย
แม่นแม่น
หลายๆครั้งที่เพิ่นฝันเกี่ยวกับแม่มีโชคก็เลยกิแม่ตุ้ยเลยคิดว่าแม่เพิ่นยังให้โชคยังดูแลเพิ่นอยู่นะครับ เพิ่นก็เลยส่วนใหญ่ก็เลยจะขอจากแม่นว่า
ครับ
อืม
ก็อธิษฐานมีแต่บอกกันยายนี่ล่ะมาเข้าฝันก็ได้
ครับ ครับก็เลยมีโชคอยู่เรื่อยอยู่นะครับก็ขอให้ไว้นะแม่ตุ้ยขอก่อนทางดีเด้
ฝัน ขอเด้
ขอให้พี่น้อง FC ซื้อ
มื้อใดนอนตะเว็นก่อนนอนดึกมันจั่งใดบุ
อืม มาก็อธิษฐานให้ FC โลดเพราะว่าเพิ่นจะได้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ดึกบ่ดึกก็สร้างกันเฮ็ดคือเราบอกได้ปั๊บโลดเดะเห็น
จัง อืม
อธิษฐานแล้วแม่นอั่นแม่นพ่อใหญ่ลีฝันติฝัน
โลด
<laughs> ฝันว่ารถตกน้ำก็แม่น JR ก็แม่นเนาะเข้าลาวทั้งสองอย่าง
เออนะครับเขาเล่าสองเลยนะ
แบบบ่ได้ตีเลยเดะ
อืมนะ
อธิษฐานบอกว่าบ่ให้ตีให้ฝันเป็นโตก็เลยฝันจั่งซี้เลยล่ะ
ว่า มันก็
ฝันเกี่ยวกับรถกับหยังไป
สมมติว่าวันดีวันศีลหรือนอนตะวันหรือบ่นอนตะวันเลยอาบน้ำแต่งตัวแล้วไปไหว้พระไว้แล้วเราก็ต้องขอนะครับ
เดี๋ยวจะขอให้เด้อ FC ก็ได้ ถ้าขอมันก็มาโลดล่ะ
เอานะครับขอบคุณแม่ตุ้ยหลายที่แบ่งปันในทางเด้อนะครับ
สังเกตเบิ่ง
เดี๋ยวเพิ่นฝันดีๆเดี๋ยวเพิ่นได้แล้วก็สิลงให้คือเก่านะครับ ให้เ
ค่ะ
ครับ
พิ่นเป็นคนฝันหน่อยให้ฝันหน่อยแม่โลดนะครับตะเก้าเนี่ยนะครับ FC มือกันก็โทรมาหลายยามหลายเที่ยอยู่ไม่เห็นคลิปแม่ตุ้ยเลยว่าซั่นว่านะครับคลิป
อ๋อ
แม่ใหญ่นั่นก็มัก
จังได้พี่น้องโดนๆจังฝันนะครับ
เลามักแต่ยายนั่นก็ได้
เออนะครับผมเลยก็ตามมาที่เก่าหล่ะโชคกันมานะแม่ตุ้ยเด้อนะครับงวดนี่แหละนะครับ เดี๋ยวรอเพิ่นฝันก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ